สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อัน เอ ไอ เอ นะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ แต่อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ เรื่องประกันชีวิตคืออะไร ไม่ว่าจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว หรือเพิ่งเคยได้ยินเป็นครั้งแรก คลิปนี้จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ประกันชีวิตคืออะไร ประกันชีวิตคือสัญญาระหว่างเรากับบริษัทประกันภัยค่ะ เราจะจ่ายเงินเป็นงวด เช่น รายเดือน รายปี เรียกว่าเบี้ยประกันภัย ถ้าเกิดว่าเราเสียชีวิตในช่วงเวลาที่คุ้มครอง บริษัทจะจ่ายเงินเป็นก้อนให้คนที่เรารัก เรียกว่าผู้รับผลประโยชน์ค่ะ มองง่ายๆว่าเป็นการดูแลคนที่เรารัก แม้ว่าเราจะไม่อยู่แล้วก็ตาม หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องมีประกันชีวิต ลองคิดดูว่าครอบครัวต้องพึ่งพาเราเรื่องรายได้ไหม เรามีภาระหนี้สินเช่น บ้าน รถ บัตรเครดิตไหม ลูกหลานยังต้องการการศึกษาอยู่ไหม ประกันชีวิตจะช่วยให้คนที่เรารักมีเงินใช้จ่ายต่อ แม้ว่าเราจะไม่อยู่แล้วก็ตาม มันไม่ใช่การคิดในแง่ร้ายนะคะ แต่มันคือการวางแผนเพื่อคนที่เรารัก ประกันชีวิตมีหลายแบบนะคะ แต่วันนี้จะเล่าให้เข้าใจแบบง่ายๆก่อน หนึ่ง ประกันชีวิตแบบชั่วระยะเวลา คุ้มครองเช่น สิบ ปี ยี่สิบ ปี ถ้าเราเสียชีวิตในช่วงนั้นบริษัทก็จะจ่ายเงินชดเชยให้ครอบครัว สอง ประกันชีวิตแบบตลอดชีพ คุ้มครองตลอดชีวิต มีเงินสะสมหรือมูลค่าเวนคืน สรุปประกันชีวิตก็คือการวางแผนเพื่อคนที่เรารักนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนได้ความรู้จากคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง อัน เอ ไอ เอ ด้วยนะคะ แล้วคอมเมนต์มาหน่อยว่า เคยคิดจะทำประกันชีวิตไหม